วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูนกกระจอกเทศกันนะครับ นี่ก็ บรรยากาศดีนะครับแดดไม่ร้อนนะครับ นี่ นกกระจอกเทศ3ตัวนะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ อายุก็5 เดือนกว่านะครับ วันนี้ก็ ได้ยินเสียงดนตรีนะครับงานแต่งนะครับ เด็กๆก็ชินแล้วนะครับเสียงเพลง แรกๆก็จะตกใจนะครับหลังๆมาก็ไม่ ตกใจนะครับชินกับเสียง อันนี้ก็อาหารตอนเช้านะครับ นี่มานี่มานี่มานี่เร็วมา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  นี่มามามา มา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  มามา มามามา ตัวใหญ่นะครับ มานี่มามามาทีนี้มามามา อันนี้โรซี่อันนี้เฟอร์บี้นะครับเฟอร์บี้เฟอร์บี้ เฟอร์บี้จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ก็เพนนีนะครับเป็นตัวเมียนะครับ มานี่มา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  เร็วเร็วมามา โรซี่มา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 เร็วเร็วมา อันนี้คอกเริ่มเล็กนะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็ สุดนะครับ โอ้โห วิ่ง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 โอ้ กระโดดเตะ เตะตัวเมีย ไปแล้ว ลำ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  ลำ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  ไปแล้วเข้าคอกแล้วครับ เข้าคอกแล้ว โอ้วิ่งมาแล้ว วิ่ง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  มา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 นี่มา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  มานี่มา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  มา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  มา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  มา